สรุปคร่าวๆได้ไหมครับว่าอัลบั้มนี้สิ่งที่เราต้องการแล้วเราได้จริงๆในอัลบั้มนี้ที่เราแชร์กับผู้ใหญ่แล้วเราได้
ได้ไปอัดที่ซิดนีย์นี่แหละ
ซิดนีย์
อ๋อโอเค
เขาก็มีตังค์ทำไม่นี่อยู่แล้วทำ master อยู่แล้วใช่ป่ะ
ครับ
เราก็ออกตังค์เองด้วยเพราะเราอยากไป
เพื่ออยากจะได้คุณภาพงานแบบฝรั่งหรือเปล่าพี่
ใช่อยากลองดูว่าฝรั่งเขาทำงานยังไงไปถึงโอ้โหเครื่องแม่งเหมือนกันเลย แม่ง มันอยู่ที่คนทำว่าแบบเขาเข้าใจอ่ะเขาเข้าใจใน
อ่า
โอ้
เครื่องคู่มือเป็นภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยแบบใช่เครื่องเหมือนกันเลยเอากองไปเองด้วย
ครับ
อ๋อ
โอ
เออถ้านั้นเอากลอง้ไปเอง
กองไปเองด้วยเสียตังค์เองด้วยค่าศุลกากรอะไรเต็มไปหมด
อ่า
ถ้าย้อนกลับไปได้จะ
โอ้ยอีกอัลบั้มหนึ่งไปเหมือนกันเช่ากองที่นู่นดีกว่ากองกูอีก
โอ้
จริงๆคือแบบ
แต่พี่คิดเผื่อแหละผมคิดเผื่อผมรู้
โหไม่รู้อะไรเลย
โอเค
ไม่รู้อะไรเลยไม่รู้ยันภาษาอังกฤษอ่ะพอมันได้ไปอย่างนั้นอ่ะแล้วเราก็แบบคือได้ประสบการณ์ได้มีความรู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วมันคืออะไร
อื
แต่แล้วมันคืออะไรจริงๆแล้วเนี่ยเราก็สามารถไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่เราแค่เข้าใจมันอะว่าเครื่องเขาใช้งานยังไง
ม ครับพี่
เดี๋ยวนี้คนทำแบบนั้นได้เยอะแยะ
อ่
อืมครับ
อะไรอย่างเงี้ยในประเทศไทยนะครับตอนนั้นเราไม่รู้เรารู้สึกว่าเราต้องออกไปเจอ
า
อ่า
แล้วพอเจอมาปุ๊บอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองทำไมกูต้องเสียตังค์เยอะขนาดนั้นเพื่อเอากองไปในเมื่อกอง
อ่า
อ่า
ที่นู่นแม่งดีกว่ากองกูอีกอย่างเงี้ย
เออ